พิธีลอยกระทงธรรมถวายเป็นพุทธบูชา วันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ณ สระเศรษฐีทะเลบุญ เบื้องหน้ามหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร วัดพระธรรมกาย หลวงพ่อทัตตชีโว เมตตาเป็นประธานสงฆ์ในพิธีลอยกระทงธรรม ถวายเป็นพุทธบูชา รวมใจพุทธบริษัท ร่วมเจริญพุทธานุสติ กลั่นกายวาจาใจให้ใสสว่าง
การนั่งหลับตาทำสมาธิตามหลักนะจ๊ะ
ตรึกระลึกถึงพุทธคุณอันไม่มีประมาณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเราเนี่ย ให้รู้สึกสบาย ปรับ ท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะ ให้รู้สึกผ่อนคลาย
ในคืนวันเพ็ญ วันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 วันลอยกระทง เป็นอีกวาระหนึ่งที่พุทธบริษัทจะได้มาเพิ่มพูนความบริสุทธิ์ผ่องใส ร่วมจุดดวงใจให้ใสสว่าง และในการอันเป็นมงคล ท่านประธานสงฆ์และผู้แทนคณะสงฆ์ได้น้อมนำกระทงธรรมลอยลงสู่สระเศรษฐีทะเลบุญ ล้อมรวมทุกดวงใจมาอยู่ยังจุดเดียวกัน น้อมนำความบริสุทธิ์ผ่องใส พร้อมกระทงธรรมอันสว่างไสว ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชา เชื่อมกระแสใจไปยังกระแสทานแห่งบุญอันบริสุทธิ์ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญประเพณีอันงดงามนี้บังเกิดขึ้นจากความตั้งใจที่มุ่งจะกระทำการบูชาพระรัตนตรัยด้วยจิตที่เลื่อมใส บนท้องฟ้าสุกสกาวด้วยแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ บนผืนน้ำงดงามสว่างไสวด้วยกระทงธรรมหลากสีที่พุทธบริษัทน้อมนำมาถวาย วันลอยกระทงคือวันสำคัญที่ทุกท่านจะได้มาชำระกายวาจาใจให้ใสสว่างด้วยการลอยบาปอกุศล ขจัดความขุ่นข้องหมองใจให้สิ้นไปจากดวงใจ เพื่อให้คงเหลือไว้แต่ความดีงามพร้อมเติมเต็มปณิธานมีอุดมการณ์ร่วมกันที่จะเดินหน้าสร้างบารมี นำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ใจชาวโลก